กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ NOOBGAMETH นะครับ คนเดิมคนดีครับ มาวันนี้จะมาเล่น Skywar นะครับ เสียงแปลกๆก็ขออภัยกันด้วยนะครับพอดีไม่สบาย เจ็บคอหน่อย อ่าวันนี้อยู่ในเซิร์ฟ The Hive นะครับ อืมลืมบอก ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะ เออ ขออภัยก่อนแล้วกัน <laughs> อ่าอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรนะ มามามาต่อลุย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 โอ้ย โอเคครับเราก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ อืมเกมที่สอง มามามาถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะ แล้วกูต่อมาไหนเนี่ย เฮ้ยนึกว่าจะไม่ถึง <laughs> เมื่อกี้โดดผิด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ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 ขอโทษครับพี่ ครับเราก็มาอยู่ในเกมต่อไปกันแล้วนะ อืมโอ้ยเจ็บคอว่ะ เวลาเจ็บคอนี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยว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 เอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเลยเอ้ย ว้าว นีโม่ มีนีโม่แล้วทรงพลัง แต่ไม่มีบล็อกว่ะ ทำไงดี อ่า ทิ้ง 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 ไปดิอ่ะ โอ้ ไม่ทันตั้งตัว อะไรวะกูกากอย่างนั้นทำไมไม่เคยโชว์เทพให้เขาเห็นเลย ไปดูเกมต่อไป มาเรามาเจอกันที่เกมต่อไปแล้วนะเออกูลืมพูดอีก <laughs> มา ก็เกมนี้เออ นี่นะ อาจจะแหลกหน่อยก็ขอโทษด้วยนะเออ ก็มี OptiFine ช่วยอยู่นิดนึง เออสำหรับใครอยากได้ OptiFine ก็คือกูก็คือกูไม่แจกเพราะกูหาไม่เจอ กูหาลิงก์ไม่เจอเดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วก็จะแจกใช่ตอนเนี้ยไม่เจอ แต่ถ้าปิดคลิปแล้วเจอก็จะแจก ใช่ ตามนั้น <laughs> โอเคไป อ่าเกือบตาย ขยะ ขยะเอ้ยไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ เดี๋ยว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  ขอชุด ไม่มีชุดเลยชุดจ๋าอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยสตรีมนี่แม่ง เออ <laughs> กูลืมอีกแยะ มาเจอกันที่ตาที่เท่าไหร่ก็เออ ไม่รู้สิ <laughs> ช่างมันแล้วกันเนาะ เออใครรู้ก็ใครรู้ก็เออใครรู้ก็รู้ไปใครไม่รู้ก็ไม่รู้เออใช่ ว้าว <laughs> ว้าวทำไมเจ้าทำอย่างนี้ล่ะคุณเกรม <laughs> เดี๋ยวโอเคนี่มันนี่เอ้ยเดี๋ยวนี่ มานี่ดินี่มานี่โอเค มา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  เดี๋ยว ว้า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 ปั๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้กูเลือกสล็อตไม่ถูก ไปไปเจอกันเกมต่อไป ตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้โอ้ลืมพูดอีกแล้วโอ้นึกว่าเล่น คือผมชอบดูค่ะผมเล่นอยู่ไม่ได้อัดคลิปโอ้โทษโทษโทษตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเออเดี๋ยวขึ้นให้ เออไอตาเมื่อกี้เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวทำไมมันได้อะไรวะเนี่ย นีโม่โอเคไปนีโม่พิทักษ์โลก นีโม่พิทักษ์โลก เอาของกันเลย ว้าวโอ้โอ้ full diamond โอ้โอ้เช่ โอ้ full diamond โอ้ไม่มีเวลาใส่แล้วไม่มีเวลาใส่แล้ว ไม่มีเวลาใส่แล้วไม่มีเวลาไม่มีเวลา ไม่มีเวลา ไม่มี โอ้โอ้ไม่ไหวแป๊บนึงแป๊บนึงมาหลุดแผ่นรองเมาส์ ไอ้เหี้ยติดแผ่นรองเมาส์ อ่ะไอ้เหี้ยไม่วางให้อะไรกูชู อะไรวะกูพูดอะไรว่ากูยังแพ้อะไรวะ เออ จะบอกว่าตาเกมนี้มันเกมแรกเดี๋ยวก็หาว่าอ้างอ่ะก็มันเกมแรกจริงๆนะครับอืมก็คือกูตื่นขึ้นมากูก็อัดคลิปเลยใช่ อ่ะอีกเกมเดียวถ้ากูไม่ชนะก็คือกูโคตรกากเลยพิมพ์เลยเกมกาก ไอ้เหี้ยกูจะแพ้ทุกตาไว้ได้ เกมต่อไปเลย เกมต่อมากูเริ่มไม่กล้าไม่อยากพูดอะไรแล้ว เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายถ้าผมไม่ชนะก็คือกูไก่ ใช่เกมไก่ ถูกครับผม เกมไก่น้อย ไอไก่เกมอย่างนี้เลย โคตรไก่เลยเกม ได้นีโม่โอ้โหเวลาไม่อัดคลิปนี่คือ นีโม่กว่าจะออก ทุบ ทุบทั้งแมปอะเออ แล้วทำไมตอนนี้มันออกง่ายจังวะ คือออกทุกรอบไม่ได้ใช้ทุกรอบ <laughs> ไปมาดูกันว่ารอบนี้ ไม่เอาไม่เอาทางนี้ล่ะ ไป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  ไปไป เฮ้ยหนึ่งคิวแล้วเว้ย เริ่มมีกำลังใจหนึ่งคิว แค่หนึ่งคิวเจ้าก็มีกำลังใจได้ จำไว้ แน่แน่แน่จะตีตกเหรอ แน่ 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 เดี๋ยวหนึ่ง โอเค วิ่งมาแล้ว อืม ก็รู้รู้กันอยู่ เนาะ ก็รู้รู้กันอยู่ครับ อือหือ คนไรวะเก่งเกิน อ้าวเฮ้ย กูนึกว่าตกแล้ว โอ้ อะไรวะ เฮ้ย อ่ะ โอเค พอ กูกาก ใช่ พิมพ์เลย ไอ้กาก ไอ้กาก มึงพิมพ์มาเลย เออ ใช่ แค่นี้แหละ โอเค คลิปนี้ก็ แป๊บนึง เข้าข้อความทำไม โอเค คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ ใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe จ้ะ ไปละ พิมพ์มาเลย เหี้ยกาก กูกากเกิน เหี้ยไปละ บาย เจอกันครับ